เราจะไปซื้อ ตอนเก่าไปไหม
สาวว่ายังไง รีวิวปลาแดกแซ่บๆเออ
ปลาแดก เอาเลยกินเลยจ้า
มึงกินอยู่บ่
สาวกินซอยจุด้วยจ้า
เมี่ยงค
มาเด้อ
ำผูกว่าไม่
กาแฟที่ผมจับแฟ
น่ะ
แฟปลอม
นี่ค่ะ
ต้องไปซื้อนี่ลาเบา
กิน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 
เมื่อขั้น
อ๋อโทษตามจุดโต๊ะ
โอ้ยมันกิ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 น
แล้ว
เก่งแล้วนะ
แซ่บบ่
ได้ครับ
เหยียบชื่อร้ายก็เนี่ย
นี่ไง
มีแต่น้ำจิ้มว่าน้ำจิ้มโทรศัพท์
อ่ะกินได้
อันนี้ของผมเนี่ย ไอ้นี่
ทางนี้เด้อ
อิ่มเหมือนกัน เมื่อยกับเมื่อยกับเมื่อย
ปิดไหลเลย
เอ้า
นี่ตักผู้หวานเห็นไหม
หวานหนึ่งว่ะ
เสร็จแล้วบอกลงแขนทั้งหมดเลยบอก
อันน้องใหม่บูดไปได้กับคุ้มกิน
ไหวไหมนี่ไหวไหมนี่
มันมีอันนี้มัน
ให้ไปส่งบ้านไหม
มันทับกัน
นี่นี่เขาขายอ่ะ แพงคือมัน280เนาะ
แบ่งมา
280ก็ไปซื้อล่าสุดอยู่พระทองคำ
ทำไว้ลงคอนเทนต์
โอ้ยกลัวเข็ม
เดี๋ยวมาใหม่มือเสาเนี่ย
น้ำได้พยากน่านมาต้มบ่ พยากน่านไม่ได้เปลวมาต้มบ่ตัวนี้
เนี่ยอันนี้มาชิมน้ำจิ้ม โอ้ตอนเยอะแท้
ครอบครัวอบอุ่นมากเลย แย่งกันกินแซ่บจ้า
มันคือมันหมูย่อเนี่ยมันเห็นสีนี่
มันจางคือไดเอาบ่ บ่จ่อยบ่ เต้าหู้ เหลืออยู่แค่เหลืออยู่อันก่อนนึง
หมอบอกให้กินแต่กับข้าววันละหน่อยๆเขาบอก จะลดน้ำหนัก ใกล้หมดยังเนี่ย
บ่อยลงเลยมันเนี่ย
ฮะ
บ่อยลงสิโพคุ้ยลูก
ยัง
นิโน่ครับ
อาจารย์
หอย
อาจารย์ขึ้นอะโลดน่ะนึง
อาจารย์
อาจารย์มาเด้อ
โอ้นะก็เชือกผูกไว้ตอนนี้แหละคืนนี้แหละได้การเลย
เอาจบจบ
โอ้ยหันไป
อันนี้
ลืมเหรอ
กินไปกินมาติดใจได้ลงคลิปเดียวมันได้ เห็นไหม
อันนี้
ลืมเหรอ
กินไปกินมาติดใจได้กินอิ่มแล้วนะ
ซาซิมิอีสาน
ป้าจอมเขาเบิดหรือว่าอะไรอย่าง
ฮะเป็นยัง
พวกนี้เขาห้ามร้องอย่างไม่มีความหมองเดียวเลย
อุ้ยอหย่างคือเป็นตาหยาด
ด้วยแบ่งมองแบ่ง
แหละความสุขที่แท้จริง
<laughs> อีหลี จริงๆคันบ่มีหมูกินบ่แซ่บ
โอ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่นักเข้าบทจะได้มาส่งจ้างเล็ก
ได้เลยมั้งไป
ขนาดว่าท่านหอดใสเนี่ยเสียงรัวๆเลย
เออก็ทางนี้เด้อ
อิ่มเหมือนกัน เมื่อยกับ เมื่อยกับเมื่อย
คิดไรเลย
เอ้า
กินได้
อันนี้ของผมเนี่ย ไอ้นี่
เล็กเป็นเสือไม่บ่
นี่ยังไง
บ่อเสือหน้าเลยเปลี่ยน หาเป็นขึ้นมือน่ะ
ไปฝืนอยู่อันปากนั่นเลยหูเมื่อ
โอ้ยปวดที่คอเธอ
หูเมื่อตอนไอ้นึงถ่วงว่าอัน เสียโทรมาแล้วก็บอกว่าผมจะไป
ก็บอกว่าไม่ต้องถอนหรอกเต้ยไม่ต้องฉีดล้อยาชาถอนสดเลย
หาเรื่อง
แต่ว่าขับเกาที่หน้าเขาน่ะ
มันแนวอยู่บ่
เพราะปกติแต่ทางบ่หาย
มันหลับตายบ่
บวช
เนี่ย
มันย่างอยู่จริง
เออ
หอหอม
จะตาย
โอ้ยสิไปจักบวบ เบิ่งหนังไป
โอ้มื้อนี้เมื่อย ไปแก้งานอีกแล้วมื้อนี้
บ่มันแช่ลูกโซ่ตัว
ปูกระเบื้องในสามข้องเสียโทษน้ำให้ไปแก้งาน
เบิดแล้วเฮาบอก
เอา
มันกินแฮง สวัสดีครับโอ้ยกับแก้ม
บ่เราลง
เอาให้ครับ
เนี่ย
เอ้เด้ผู้อื่นเป็นใหญ่เบิด
ก็ไม่ใหญ่ตัวเนาะอันเดียว
อาจารย์ว่าอ้วนอ้วนละซ่าน
คือตรงนี้เราผิด ครับเหงาเลย บ่ได้เด้
ปล่อยไป
คือข่อยนั่นดิ อาจมีมือพลาดสิว่าเด้
หอหอม
จะตาย
โอ้ยสิไปจักบวบ เบิ่งหนังไป นี่คือจักโลนึงบ่ มัน300 300
เริ่มจะอยู่แล้ว
ก็200
ดูอาการเริ่ม
อุ้ยเรียบดำอ่ะโอ้ยบ่ได้ดำ
มุมกล้องมันสูงเกินไปมันเหลือช่องว่างข้างบนหลายคน
ตับชิ้นโต
โหดไล่แล้ว2999เลขสวยมากเลย ไหลวังเวียน
อะไรมันเว้น
เรื่องหูว่าคนเบิ่งกันเลย
แทงหายตุ่นมีตุ่นมันสอดมัน
ว้ายบ่ตายเลย
โอ้ย
ฟังเลยจ้า
สอดชิ้นเครื่องเลยชิ้น
ทำว่ายังไปนะลูก โอ้มันอาปากโอ้ยยุ่งแมงจังไรเนาะ
ต้องหูกูดีเลย
ไหวไหมไม่ไหวผมไปส่งไหม
ไปเถอะไปทงไหนแล้ว
เดี๋ยวพี่แสบเพื่อนเหรอวะ
มากินข้าวน้ำกันด้วยครับ
ผู้ใดอีกวะกิ จิบ่เลย กิจิไหม
อ๋อมื้อนี้เมื่อย ไปแก้งานอีกแล้วมื้อนี้
บ่มันแช่ลูกโซ่ตัว
กูกระเบื้องในสามข้องเสียโทษน้ำให้ไปแก้งาน
เบิดแล้วเฮาบอก
เอา
โดนคนโดนแล้วบ่มีคนเมืองแล้วเหลือหนึ่ง
ตะโหอิ่มนะ
เหลือหนึ่ง
คำเนี่ย
โหอิ่มเลย
วางเลย
เลยนะเดี๋ยว ปาร์ตี้กันอยู่คอนบุรี
อ้าวบ่เลย วันซ่า
ได้ไปโรงแข่งไหมทุกวันนี้ ทำไม จำเป็นกิจวัตร
มันจะผ่านแมงหลอดจะเป็นยัง
ก็เดี๋ยวนี้หมดประจำ
ตัวเที่ยวงาน
หยิบเมื่อกี้
ดังมากบอกพี่เอาอ่อนๆในเด้อว่าสิ
น้องที่
อันเอียงกว่านี้
แก้ม
ลุยงานจิตก็กินด้วยกันแบบนี้
อ๋อมื้อนี้เมื่อย ไปแก้งานอีกแล้วมื้อนี้
บ่มันแช่ลูกโซ่ตัว
กูกระเบื้องในสามข้องเสียโทษน้ำให้ไปแก้งาน
เบิดแล้วเฮาบอก
เอา
ถ้าคงแม่ห่างกันส่งขึ้นเมื่อแล้วเที่ยง
อ๋อไข่หลัง
ถ้าคงแม่ห่างกันส่งขึ้นเมื่อแล้วเที่ยง
อ๋อไข่หลัง ว่าอะไร
ตำโพตำโพ
บางวันก็กินข้าวไม่ได้หรอก
พี่นาซีกับเขามาดิ
ตำทัว
หนึ่งพี่นาซีกับเขามา
น่าที่มาก
อันนี้มา
ดี คัดให้หน้าเบอร์ค่อยปูไว้
ครับ
คัดน้อยเดียวพ่อหรอกบ่ได้ปูหน้าหรอกคัดเป็นลูก
อุ้ยเล็บดำอ่ะโอ้ยบ่ได้ดำ
มุมกล่องมันสูงเกินไปมันเหลือช่องว่างข้างบนนะผม
ตับชิ้นโตโต
เดี๋ยวออกหวานหนีเด้
มันเย็น
โอ้โหหันมาหาใหญ่
แหละความสุขที่แท้จริง
อีหลี จริงจริง
โอ้ย
หันบ่มีหมูกินบ่แซ่บ บ่ เพิ่นมีไผก็มานำอีก
ผู้ใด
อีหยังว่า
ย้อนบ่โมโหผู้หญิง เห็นอยู่บ่
เฮ้ยบ่ฟังกล้องชัดมาสั่น
นี่เบิ่งแปดเที่ยวมาเลยต้นแบบ
จะเอาเงินมาแม่
ไปไหน
อหย่าง
ปิดแล้ว
ปิดแล้ว
มันกินหลายเด้อ
อืม
เพิ่นจอยอยู่แต่เพิ่นแน่นได้
อืม
ปาดเอ้ย
ตำรวจพวกไหว้ๆตรวจแยกแล้ว
มันว่าจะลดน้ำหนักอะ สองคนจะหมดติดเลย มันมีห้อยเหล่าเมื่อกี้ห้อยเหล่าตามมุมนะกระตากระจกอ่ะ
ลูกนี่
แม่นเบิด
เออ
หลายซอก
โอ้ขอลูกบ่ได้
เป็นยังกินไรขวด
หักโกง
อืม
บ่นอนอ่ะ
ผู้รวย
เฮ้ยพอเห็ด